สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูในค่ายของเอ่อ Mazda นะครับรถคันนี้เป็น Mazda สอง Skyactiv นะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องอ่า ดีเซลนะครับ เครื่องจะใหญ่กว่าเบนซินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะแน่นนะครับแน่น มาให้ดูค่าเกจนะครับผม ด้าน high side ครับผม สองร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ traction ครับ สามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า นี่นะครับ นี่ก็แผงคอนเดนเซอร์มีจุด อ่ารั่วซึมนะครับ ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า เห็นไหมครับบริเวณอ่าตรงนู้น มีจุดรั่วซึมนะครับ อันนี้ลูกค้าเคยเข้ามาปรึกษาช่างยูรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นอ่ายังไม่พร้อมนะครับ ก็เติมน้ำยาไปได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะฮะ ตอนนั้นก็เติมน้ำมันคอมให้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ฮะลูกค้าพร้อมนะครับ อ่าช่างยูแนะนำว่าถ้าพร้อมก็มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ให้เขาไม่เย็นนะครับ คือน้ำมันคอมมันก็ออกเรื่อยๆนะครับผม ยิ่งเรามาได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ่าความเย็นที่ทำได้ครับ แปดจุดสาม ครับผม นี่ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะทำการ ถอดรื้อแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ตอนนี้แอร์ก็ถามว่ายังเย็นไหมก็ยังเย็นนะครับ แต่ว่ามันเย็นเพราะเรามาเติมน้ำยานะครับ เลขไมล์นะครับผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยห้า กิโลเมตรครับ อาการตอนมาหาช่างยูทีแรกนะครับ น้ำยาหายไปในระบบนะ สักเกือบครึ่งนะครับ ผมก็ตรวจเช็คนะครับ บริเวณภายในตู้นะครับก็ยังไม่เจอจุดรั่วเนาะ ก็ได้ส่องกล้องดูแล ปกติรุ่นนี้จะมีสาร ยู วี สีเขียวนะครับ ในตระกูล มาด้านะครับ ถ้ารั่วก็จะออกนะครับ แต่อันนี้ส่องดูไม่มีนะครับ แต่ไปเจอจุดรั่วที่ บริเวณแผงคอนเดนเซอร์นะครับ แต่รุ่นนี้นั้นก็แล้วแต่นะว่าจะรั่วจุดไหนก่อนนะครับ บางคนก็เจอที่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ แต่บางคนก็รั่วที่ตู้แอร์หรือว่าคอยล์เย็นนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะทำการถอดรื้อนะครับ โอเคครับ ดูอ่า จุดรั่วซึมนะครับ บริเวณนะ หลายจุดนะครับ หลายจุด เห็นไหมครับ อืม ก็จะมีอยู่ หลายจุดนะครับ หลายจุด อ่า จะแอบอยู่บ้างก็มี ก็จะกระจายอยู่ทั่วบริเวณแผงคอนเดนเซอร์นะครับ นี่เดี๋ยวช่างยูก็ขั้นตอนการถอดรื้อนะครับ ก็ยกกันชนออกนะครับ เนื่องจากจะทำงานง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าจะไปมุดอะไรพวกนี้เสียเวลานะครับ โอเคครับผม นี่ก็เป็นสภาพแผงคอนเดนเซอร์นะครับ จุดที่เห็นก็จะมีจุดนี้นะฮะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดนี้นะครับ สามครับผม จุดนี้ ก็จะสี่ประมาณนี้จะกระจาย แนวทางการรื้อนะครับ นี่ก็ ถอดโครงพัดลมออกมานะครับ สายหม้อน้ำก็ต้องถอดออกทั้งหมดนะครับ จะมีพื้นที่ให้ดึงขึ้นมาครับผมก็ ราคาก็ต้องคิดอ่าแพงกว่าตัว เครื่องเบนซินนะครับ เนื่องจาก อ่ามันถอดยากกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบคือง่ายกว่าเออยากกว่าเบนซินเครื่องเบนซินนะ พอสมควรนะพอสมควรนะอันนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวช่างยูจะได้สั่งอะไรให้ลูกค้าครับ นี่ก็เป็นอะไรที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็ขวามือจะเป็นแผงเดิมครับซ้ายมือจะเป็นแผงใหม่ครับเป็นงานของPACOนะครับพร้อมงานรับประกันแล้วก็จะเติมน้ำยาหล่อเย็นให้ลูกค้านะครับมาโอเคครับเดี๋ยวจะทำการประกอบครับผม อ่านี่ก็ขั้นตอนการใส่แผงนะครับ ช่างยูก็ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ เนี่ย โดยจะยัดจากข้างบนนะครับ อืม แล้วแต่เทคนิคนะครับ อืม โอเคครับ อ่า อันนี้ก็ประกอบแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับ ยึด อืม ใส่หม้อน้ำเรียบร้อยครับ พัดลมหม้อน้ำก็ใส่เรียบร้อย เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ เติมน้ำยาหล่อเย็นครับ เติมน้ำยาแอร์นะครับ ด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานครับ โดยใช้น้ำยาแอร์เป็นไอเบิร์กเกรดดาวซุปเปอร์คาร์ครับ อันนี้ก็เติมน้ำยาแอร์ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะครับผม ตรงตามสเปคนะครับ นี่เลย อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ test นะครับ เดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้วจะทำการประกอบกันชนหน้าเนาะ โอเคครับ ความเย็นในห้องโดยสาร เจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสครับ นี่ครับ ก็เป็นบริการฟรีจากทางร้านยูออโต้แอร์นะครับ แกนตรวจเช็คดูโค้ดให้ลูกค้านะครับ โค้ดที่ขึ้นโชว์นะครับ หัวข้อ บี ซี เอ็ม นะครับ จะมี ดี ซี ดี ซี นะฮะ อ่า ต่อไป เอส เอส ยู เดี๋ยวจะกดเคลียร์นะครับ ก็เหลืออยู่หนึ่งหัวข้อนะครับ ที่ลบไม่ออกครับผม โอเคครับ อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับ อันนี้ก็รถลูกค้าเหม็นกลิ่นหนังนะครับ ก็จะอบให้ กลิ่นหอมขึ้นนะครับผม พร้อมกับฆ่าเชื้อนะครับ โอเคครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Mazda สอง Skyactiv เครื่องดีเซลนะครับผม นี่ช่างยูก็ทำการเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ตามอาการนะครับ ก็คือลูกค้ามีงบมาแค่แก้จุดรั่วนะครับ ได้ทำการ เปลี่ยน ไดเออร์นะครับ ลูกค้าก็ไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมก็แก้ตามอาการนะครับ นี่ก็ส่งงานนะครับสำหรับใครที่ใช้อ่า Mazda สอง Skyactiv นะครับ อ่าถ้าเป็นเครื่องเอ่อดีเซลอ่ะแผงคอนเดนเซอร์ก็จะถอดรื้อยากหน่อยนะครับก็ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนก็จะแพงกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้โดดกันมากนะครับผมโอเคครับฝากร้านด้วยนะครับยูออโต้แอร์ครับมีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยครับเบอร์ช่างยูศูนย์หกสามเจ็ดสี่สองศูนย์ศูนย์หกเก้าครับยินดีให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยู ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอ่า สวัสดีครับ ส่งงานครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับผม ไปแล้ว